ไปเที่ยวกันค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกรุงเทพแบบ one day trip นะคะ เริ่มกันที่รถไฟฟ้าคูคตนะคะ นั่งไปลงหมอชิตตอนนี้ฟรีอยู่นะคะ จากหมอชิตเราไปโผล่ที่ เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะคะ มาที่เทวาลัยพระวิษณุเป็นจุดแรกนะคะ อยู่แถวๆเสาชิงช้านะคะ วันนี้เรามาทำบุญแก้ชงนะคะ ที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แก้ชงเสร็จหิวนะคะ ก็เดินไปหาของกินแถวนั้น ก็มาเจอร้านโกรุ่นนะคะ เป็นร้านขนมจีนไหหลำ เมนูหลากหลายมากมาย ซึ่งมีเมนูอาจารย์ชัชชาติด้วยนะคะ มันก็จะเป็นรวมหมูตุ๋นแล้วก็มีหมูกรอบเป็นน้ำข้นนะคะ อันนี้ค่ะ ของอาจารย์ชัชชาติจะเป็นแบบนี้ มันก็จะข้นเหมือนน้ำราดหน้า แต่เราอะสั่งเป็นน้ำใสนะคะ เส้นมันจะเหมือนขนมจีนกึ่งสปาเกตตี้ แล้วน้ำใสมันก็จะหอมพริกไทย แล้วก็หอมงามาก อร่อยมากค่ะ แล้วเขาแนะนำให้กินกับกะปิไหหลำนะคะ เราว่ารสชาติมันคล้ายๆน้ำพริกกะปิ พอใส่เข้าไปมันกินแล้วดีอะค่ะ
มันเหมือนแบบน้ำพริกกะปิเลยอะพี่หลิน
มีน้ำพริกกะปิเหรอ
อืม ดูสิ เดี๋ยวเราจะต้องลองชิมว่าแบบ มันเป็นยังไง
รสชาติเป็นไง
เฮ้ยอร่อยพี่หลิน
หรอ
เออมันแบบเผ็ดเผ็ดแล้วมันก็เค็มเค็มกะปิอ่ะ
อือหือ
เอาหน้ากินกับมะม่วง เฮ้ยลองกินดิ พี่ลองชิม
กินข้าวก็ต้องกินหวานนะคะ มาต่อกันที่คาเฟ่แถวนั้นชื่อร้าน Third Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์ loft เล็กๆ น่ารักนะคะ เราสั่ง Nutella บราวนี่นะคะ มันจะแบบกรอบตรงหน้านะคะ แต่ข้างในมันก็จะนุ่มอร่อยมากเลย แล้วก็สั่งมอคค่า ส่วนเพื่อนเรากินกาแฟร้อนน่าฟินมากเห็นไหมคะ ของหวานยังไม่จบนะคะ มาต่อกันที่บ้านขนมปังขิงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเรือนไทยสไตล์ฝรั่งนะคะ เป็นร้านกาแฟกึ่งพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นบ้านเก่าอายุกว่าร้อยปีนะคะ เราสั่งเป็นชีสเค้กสายรุ้ง แล้วก็น้ำมะม่วงโซดานะคะ อร่อยมาก เราแนะนำเมนูนี้เลย น้ำมะม่วงโซดาคือมันชื่นใจแล้วมะม่วงหวานมาก น้ำชื่นใจแบบอากาศร้อนๆมากินแบบเนี้ยดีมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆภายในบ้านนะคะ คือแบบมีที่ถ่ายรูปเยอะมากเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายรูปนะคะ ก็มาถ่ายรูปกันได้ที่นี่เก๋ๆ จากนั้นเราก็ไปต่อคาวกันค่ะ เราก็มากินร้านนายอ้วนเย็นตาโฟนะคะ ซึ่งร้านเนี่ยเขาจะเด่นที่หมูบะเต็งนะคะ เราก็สั่งเย็นตาโฟเป็นเส้นใหญ่มาเกี๊ยวกรอบมากอร่อยจริง ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ แล้วก่อนกลับนะคะ เราก็ไปไหว้พระกันที่วัดสุทัศน์นะคะ ก็วันนี้อากาศร่มรื่นลมเย็นสบายนะคะ ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำให้มาไหว้พระกันได้ที่นี่นะคะ แล้วก็แวบมาที่อุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ ซึ่งมันใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ เขาก็ตกแต่งเป็นธีมดิสโก้ค่ะ เป็นมีแสงไฟวิบวับไฟหลากสีมากนะคะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ ก็แวะมาถ่ายกันที่นี่ได้นะคะ จบแล้วค่ะหนึ่งวัน บ๊ายบาย